ท่านที่นำวัตถุมงคลเข้ามาเลยนะครับเนาะท่านที่ ร่วมถวายจตุปัจจัยนะครับ อ่ะเชิญครับ อ่ะ นะ ทำสิ่งไหนก็ขอให้ราบรื่นนะครับ ผมเชื่อว่าหลวงปู่ทุกคนนั่งคุยทีละคนละคนนะ สมัยก่อนช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ นะ ท่านนั่งคุยทีละคนทีละคนจนถึงสี่ทุ่มทุกวัน นะ แต่ตอนนี้ถ้านั่งคุยทีละคนคงจะไม่ไหวหรอกเนาะเอาประมาณนี้เลย นะ ในช่วงบ่ายท่านมีกิจนิมนต์ต้องเดินทางนะครับเราก็เลยต้องกระชับเวลานิดหนึ่งนะครับเนาะ เชียวเฟิร์นนะครับเนาะเออได้มาร่วมบุญกับหลวงปู่นะครับหนึ่งพันบาทนะครับสาธุ นะครับเนาะเป็นคนไทยนะแต่ชื่ออยู่ต่างประเทศ นะครับอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ คุณพ่อวันชัยแก้วกล้านะครับพร้อมครอบครัวนะครับน้อมถวายหลวงปู่หนึ่งพันบาทนะครับสาธุนะครับ คุณรัติพรปนนนะครับร่วมถวายหลวงปู่อีกหนึ่งพันบาทนะครับสาธุนะครับก็ให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าเด้อท่านไหนที่ ร่วมบุญกันมานะครับท่านไหนที่ ได้ร่วมบุญร่วมกุศล นะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าท่านจะได้บุญสองต่อ นะครับท่านจะได้บุญสองต่อเพราะว่าหลวงปู่ท่านก็จะเอาไปบริจาคสาธารณประโยชน์ต่อๆไปนะครับ คุณ พิไลวันนะครับ สุรมณีพร้อมครอบครัวนะครับได้น้อมถวายปัจจัยหลวงปู่หนึ่งพันบาทนะครับสาธุนะครับ นางทวีผลศรีแพงมนพร้อมครอบครัวนะครับน้อมน้อมถวายหลวงปู่อีกหนึ่งพันบาทนะครับสาธุนะครับมาเลยเด้อ ทิติรัตน์โทษทีผมอ่านข้างหลังก่อนข้างหน้า เออโทษทีโทษที ลงจัง คุณทิติรัตน์นะครับ ปัก กัตนังนะครับแล้วก็ อ่าอันนี้อ่านว่ายังไง อ๋อสารส้มหยอดยางพาราตาเจ้าสัวน้อยนะครับน้อมถวายจตุปัจจัยหลวงปู่นะครับ อ่าแล้วก็นาง อะไรเนี่ยวันทองเหรอ อะ วันทองพึ่งพบนะครับพร้อมครอบครัวแล้วก็คุณ อ่า สันวดีนะครับอีก หนึ่งพัน บาทนะครับสาธุนะครับ อ่าร้านกระนวลการเกษตรเด้อหลวงปู่น้อมถวายปัจจัยหลวงปู่ สองพัน บาทนะครับขอให้ร้านค้ามีความเจริญรุ่งเรืองเด้อ นะครับ อ่า มาเลยคุณสิริรัตน์นะครับ จีระสงวนวงสงวนพงศ์นะครับนสจิน ตานุชนะครับณมา
อัน อันศิลปินตาแก้งไปใส่มานอง
ครับปู
ศิลปินตาแก้งนะ
ศิลปินตาแจ้ง อยู่บอศิลปิน
ศิลปินตาแจ้ง
ผู้ใดบอกปู โอ้ <laughs> โอ้ผมมารับมุก <laughs> ศิลปิน ศิลปินอยู่ไหมศิลปิน ตาแจ้งตาบอดละหลวงปู่เพิ่นเล่นมุกผมไม่ได้รับ <laughs> กลับแล้วครับหลวงปู่น่าจะกลับแล้วครับ เพิ่นเมื่อแล้วครับ อ่ะท่านไหนจะทำบุญกับหลวงปู่ก็ใส่บาตรเลยเด้อ นะครับบางทีอาจจะได้ไม่ได้อ่านทุกคนเนาะเดี๋ยวจะได้ ส่งหลวงปู่เข้าเข้าพักนะครับเพราะว่าช่วงบ่ายก็จะมีกิจนิมนต์นะครับไปบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลขององค์รอสิบนะครับที่อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับต้องเดินทางก็เหนื่อยเนาะเอามหาเศรษฐีใครอยากจะรวยนั่งลง นะใครนั่งเร็วขอให้รวยเร็วๆเด้อหลวงปู่ใครนั่งอยู่กับที่ก็ขอให้รวยขึ้นไปอีกร้อยเท่าพันเท่าเด้อ เออเอาพนมมือไว้เด้อพนมมือไว้นะครับเดี๋ยวส่งหลวงปู่เข้าพักเนาะท่านเหนื่อย นะครับนั่งนานก็จะเหนื่อยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุขอให้หลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงมีอายุที่ยืนยาวเท่ากันกับพระอานนท์สาวกขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านั่นคือหนึ่งร้อยยี่สิบปีเด้อสาธุ ลูกหลานที่มาวันนี้ขอให้ทุกคนหมดหนี้หมดสินเด้อหลวงปู่ รวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกเด้อหลวงปู่ สาธุนะ เออรวยดอกหลวงปู่มันยิ้มอยู่ <laughs> อ่า
ยิ้มดีเนาะหลวงปู่
ก็นั่งชมบารมีนะครับหลวงปู่เนาะมีโทรศัพท์ก็ถ่ายรูปไปเก็บไว้เด้อในโทรศัพท์เด้อไปเก็บไว้ก็ระลึกนึกเอาในสิ่งที่เราตั้งใจมาจากบ้านเนาะตั้งใจมาว่าอยากจะมาอธิษฐานต่อหน้าท่านเนี่ยตรงเนี้ย หน้าท่านแล้วเนี่ยอธิษฐานได้เลย นะ เออ เห็นลูกหลานมาเยอะก็ดีใจ นะครับ จ้า จ้าจ้า สาธุดังๆพร้อมกันครับ ดังๆดังกว่านี้ สาธุสาธุสาธุนะครับหลวงปู่มีธาตุขันธ์ที่แข็งแรงเด้อนะครับ นะท่านไหนอยากร่วมบุญก็ ส่งมาได้นะครับเดี๋ยวจะนำถวายหลวงปู่นะครับ ทุกบาททุกสตางค์ก็จะถวายหลวงปู่นะครับเนาะ คุณสมพงษ์นส พรพันธ์นะครับสุขเจริญนะครับเนาะขณะท่านเดินอย่ายื่นอะไรไปให้ท่านเหยียบเด้อ เดี๋ยวจะหกล้มเอานะครับเนาะนะครับอันตราย นะครับแล้วก็คุณเดชนะครับ แม่บัวเรียนนะครับ การ กาลนานนะครับห้าร้อยบาทนะครับครอบครัวของคุณสมพงษ์คุณ
เอาเห็นแต่หลวงปู่ยกมือสองนิ้วหรือหนึ่งนิ้วเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ
พรพันธ์หนึ่งพันบาทนะครับคุณ
ป้าดเบิ่งคนพี่น้อง
บัววรนะครับคุณ แม่ปอนนะครับคุณแม่สุภานะครับคุณแม่ วา วาธนีนะครับห้าร้อยบาทคุณแม่หนูเตียน นะครับเดช สันเทียนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยเด้อ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะคะเราพบพ้อกันใหม่เนาะคะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสู้ผู้ทุกคนค่ะพี่น้องค่ะกราบสวัสดีค่ะ